มาฝึกพูดง่ายๆกันนะคะ ให้เด็กๆพูดตาม อย่างเช่น เอามือขึ้นมา มอสระอือ อ่านว่ามือ มือ มือ ตอสระอา อ่านว่าตา ตา ตา ดอสระอู อ่านว่าดู ดู ดู ดอสระอี อ่านว่าดี ดี ดี ปอสระไอ อ่านว่าไป ไป ไป มอสระอา อ่านว่ามา มา มา มอสระอี อ่านว่ามี มี มี อย่างนี้ค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนคำพูดไปเรื่อยๆ ให้เด็กๆได้ออกเสียง ให้พูดตาม ยังไม่รู้สระยังไม่รู้อะไรไม่เป็นไรนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกภาษาฝึกออกเสียง ฝึกการพูดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้คำง่ายๆ เอามือขึ้นมาเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ มอสระอือ อ่านว่ามือ มือ มือ ตอสระอา อ่านว่าตา ตา ตา ดอ คุณยายของฉัน กลับมาจากชลบุรี สิ่งที่ซื้อมา คือหวีอันใหญ่ อันนี้คุณครูร้องก็ให้เด็กๆพูดตาม แล้วก็ถามเด็กๆด้วยก็ได้ คุณยายของเด็กมาจากไหนนะ เออมาจากหนองคอก คุณยายของฉัน กลับมาจากหนองคอก สิ่งที่ซื้อมาเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เด็กๆก็จะคิดว่า เอ๊ะ ยายซื้ออะไรมาฝากนะ เด็กๆก็จะพูด อ่ะ เปลี่ยนกันพูดนะคะ คุณครูก็จะถามเด็กๆเวียนไปเรื่อยๆ คุณยายของดา กลับมาจากบิ๊กซี เอาถามเด็กๆสิ่งที่ซื้อมา คุณยายซื้ออะไรมาฝากคะ เด็กๆก็จะตอบได้ใช้ความคิดของตัวเอง คุณยายของ ปานกลับมาจากไหนคะ กลับมาจากไหน เอาสิ่งที่ซื้อมา คือ คืออะไรคะ ถามเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม ซ้าย หนึ่ง สอง สาม ขวา หนึ่ง สอง สาม หน้า หนึ่ง สอง สาม หลัง หนึ่ง สอง สาม บน หนึ่ง สอง สาม ล่าง หนึ่ง สอง ซ้าย หนึ่ง สอง ขวา หนึ่ง สอง หน้า หนึ่ง สอง หลัง หนึ่ง สอง บน หนึ่ง สอง ล่าง หนึ่ง ซ้าย หนึ่ง ขวา หนึ่ง หน้า หนึ่ง หลัง หนึ่ง บน หนึ่ง ล่าง อันนี้ใช้ในการเก็บเด็กก็ได้นะคะ ครั้งสุดท้ายเราไม่ต้องพูด ครั้งแรกแล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม ซ้าย หนึ่ง สอง สาม ขวา หนึ่ง สอง สาม หน้า หนึ่ง สอง สาม หลัง หนึ่ง สอง สาม บน เช้าวันหนึ่งวันนั้น วันหนึ่งวันนั้น เจ็ดนาฬิกา เด็กๆกระโดดออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักแม่ แม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา ถ้าอยู่โรงเรียนก็ให้เด็กๆรักกับเพื่อนนะคะ เปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ ถ้าเรารักใครก็กระโดดไปหาคนนั้นแล้วก็กอดคนนั้นนะคะ อย่างเช่น เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา เด็กๆกระโดดออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักเพื่อน เด็กๆก็กระโดดไปหาเพื่อน คนที่เรา ชอบนะคะ เพื่อนก็กระโดดมาหาเรา เพื่อนก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา เราเรียนเรื่องทิศทางนะคะ จากที่เราบอกว่าเธอจ้าเธอจ้าเราก็เปลี่ยนเป็นชื่อเด็กนะคะ นิวจ้า นิวจ้า ดาจ้า ดาจ้า ปานจ้า ปานจ้า เอ๊ะปานนั้นอยู่ตรงไหน สงสัย สงสัย ครูต้อง ลองมองดูให้ดี ทางซ้าย ทางขวา ทางหน้าหรือว่าข้างหลัง ข้างบน ข้างล่าง ตรงกลางเอ๊ะตรงไหนดี เอ๊ะปานอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆทุกคนได้มีส่วนร่วมนะคะ ปานอาจจะอยู่ข้างหน้าคุณครู แต่ว่าอยู่ข้างซ้ายของ เพื่อน หรือว่าอยู่ข้างขวาของเพื่อนอีกคนนึงอย่างนี้นะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกลองคิดนะคะว่าเอ๊ะ อยู่ข้างๆหรือว่าข้างไหน มือไหนข้างซ้าย มือไหนข้างขวา เด็กๆเคยเรียนไปแล้วอะชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับเท้าไปมา ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับเท้าไปมา สายสะโพกยักเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันก่อน เด็กๆก็จะเต้นระบำกันตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ เชิญพวกเราเป็น กบน้อยกันดีกว่า กบก็กระโดด เจ้ากบตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมา เจ้ากบตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมา อ่า เด็กก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เชิญพวกเรา เป็นอะไรดีคะเด็กๆ ให้เด็กๆคิดนะคะ อยากเป็นอะไร อ๋อ เป็นกระต่ายน้อยใช่ไหม กระต่ายตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมา กระต่ายตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมา อ่ะ เด็กๆอยากเป็นอะไรอีก เชิญพวกเรา เป็นหนอนน้อยกันดีกว่า เจ้าหนอนตัวน้อยกระดึบไปกระดึบมา เจ้าหนอนตัวน้อยกระดึบไปกระดึบมา อันนี้เด็กๆก็จะคิดท่าทางมาอิสระให้เด็กๆได้คิดเองว่าเด็กๆจะทำท่าไหนนะ หนอนมันกระดึบยังไงนะ กบมัน พ่อกระต่ายแม่กระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบนักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาตะลอกตะลอก พ่อกระต่ายแม่กระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านก็คือนกกา เพื่อนรักก็เป็นตัวตุน วิ่งเล่นกันชุนละมุนตะลอกตะลอก ตะลอกตะลอกตะลอก ตะลอกตะลอกตะลอก ตะลอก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 ตอกตอกพ่อกระต่ายแม่กระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านก็คือนกกา เพื่อนรักก็เป็นตัวตุน วิ่งเล่นกันชุนละมุนตะลอกตะลอก พ่อกระต่ายแม่กระต่าย พ่อกระต่ายแม่กระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบนักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาตะลอกตะลอก ตะลอกตะลอกตะลอก ตะลอกตะลอกตะลอก ตะลอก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 ตอกตอกพ่อกระต่ายแม่กระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า เพื่อนบ้านก็คือนกกา เพื่อนรักก็เป็นตัวตุน วิ่งเล่นกันชุนละมุนตะลอกตะลอก พ่อกระต่ายแม่กระต่าย อยู่กันอย่างสบายในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบนักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาตะลอกตะลอก พ่อกระต่ายแม่กระต่าย อยู่กันอย่างในสบายในป่า เพื่อนบ้านก็คือ กระตากกระตากกระตาก เป็ดน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ เป็ดไม่ใช่ไก่กาบตากกาบตาก กระตากกระตากกระตากหมูน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ หมูไม่ใช่ไก่อูตากอูตาก กระตากกระตากกระตาก แมวน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ แมวไม่ใช่ไก่เหมียวตากเหมียวตาก กระตากกระตากกระตากมาน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจหมาไม่ใช่ไก่ ห้องตากห้องตาก กระตากกระตากกระตากช้างน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เด็กๆแปลงร่างกันเป็นไก่นะคะ วันนี้ไก่กางปีกออกมาตีปีกกระตากกระตากอันนี้แม่ไก่นะคะ แม่ไก่กระตากกระตากกระตากไปข้างซ้ายก่อน กระตากกระตากเฮ้กระตากกระตากเฮ้กระตากกระตากเฮ้เฮ้เฮ้ ซ้าย ขวา แล้วก็ซ้าย กลาง แล้วก็ขวานะคะ กระตากระตากเฮกระตากระตากเฮกระตากระตากเฮเฮเฮกระตากระตากเฮกระตากระตากเฮกระตากระตากเฮเฮเฮกระตากระตากเฮกระตากระตากเฮกระตากระตากเฮเฮเฮกระตากระตากเฮกระตากระตากเฮกระตากระตากเฮเฮเฮกระตากระตากเฮกระตากระตากเฮกระตากระตากเฮเฮเฮ เด็กๆก็ฝึกออกเสียงนะคะ ให้มัน มีพลังในการที่จะอ่านหนังสือเรียนหนังสือจะได้มีเสียงพูดออกมาบางคนอ่านหนังสือก็ เสียงไม่ออกไม่มีเสียง